หน้าตาก็เฉยเฉยแต่งตัวก็เฉยเฉยแต่ไม่เคยอยู่นิ่งสักที ชอบเข้ามากุ๊กกิ๊กมาทำให้ใจฉันคลิกกุ๊กกิ๊กในหัวใจ ยิ่งคบยิ่งคบยิ่งเข้าใจยิ่งใกล้จะเข้าไปจะความสดใสในใจของเธอคนนี้ยิ่งคบยิ่งคบยิ่งเข้าใจยิ่งใกล้จะเข้าไปจะความสดใสในใจของเธอคนนี้
ปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาหยุดกิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาหยุดกิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาหยุดกิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาหยุดกิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้าสู่รายการปฏิบัติการกุ๊กกิ๊ก into the room
รายการดีๆ ที่มีทั้งธรรมะสาระและความบันเทิง กับละครธรรมะห้าห้องที่สามารถเนรมิตนิสัยครับ
ห้าห้องที่สามารถเนรมิตผู้ปฏิบัติให้ใจสะอาดเนรมิตคนทั้งชาติให้เป็นคนดี และเนรมิตนักสร้างบารมีให้เป็นบ้านเป็นเมืองค่ะ
และห้าห้องที่ว่านั้นก็คือ ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ห้องอาหาร และก็ห้องทำงานค่ะ
ห้าห้องนี้เป็นแหล่งกำเนิดของนิสัยดีและไม่ดีค่ะ
คือนิสัยมาจากพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆทำจนคุ้นเคยทำจนติดค่ะ
ที่หลวงพ่อทัตตชีโวเรียกถ้าเรียกว่าย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำค่ะ
การย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำของทุกคนเกี่ยวกับสี่เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือปัจจัยสี่
คืออาหารเครื่องแต่งกายที่อยู่และยารักษาโรคครับ
ตัวอย่างนิสัยที่เกิดจากเรื่องปัจจัยสี่ก็คืออย่างเช่นเรื่องกินค่ะ บ้านไหนที่เชื่อว่าจะกินเพื่ออยู่ บ้านนั้นจะมีนิสัยประหยัดค่ะ แต่บ้านไหนที่คิดว่าจะอยู่เพื่อกิน บ้านนั้นจะมีนิสัยขี้โกงหรืออาจคอร์รัปชันค่ะ
เรื่องใหญ่เรื่องที่สองก็คือกิจวัตรประจำวันของเราค่ะ อย่างเช่น เราการนอน การตื่น การอาบน้ำ การแปรงฟันค่ะ
ยกตัวอย่างจากกิจวัตรประจำวัน เช่น การนอนครับ คนที่ตื่นมาและเก็บที่นอนตั้งแต่เด็ก โตไปก็จะมีนิสัยรับผิดชอบมากกว่าคนที่ตื่นมาแล้วไม่เก็บที่นอนครับ
อ่าเมื่อเช้าใครเก็บที่นอนบ้าง ยกมือ คนดีมีคนเดียวเหรอ <laughs> อ่ะงั้นพรุ่งนี้นะทุกคนต้องเก็บนะ เอาว่าคือแบบ เรื่องที่สามอะก็คือเอ่มเกี่ยวกับอาชีพ ถ้าเป็นเด็กใช่ไหมเราก็ควรตั้งใจเรียน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องตั้งใจทำมาหากิน
และก็เรื่องสุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ค่ะ
สภาพแวดล้อมก็คือคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าธรรมชาติค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น คนที่อยู่ในสลัม ถ้าตื่นมาจะได้ยินเสียงโวกเวกโวยวาย ลักษณะนิสัยจะแตกต่างกับคนที่อยู่ในบ้านธรรมดา ชอบไปวัดไปปฏิบัติธรรมค่ะ
ดังนั้นถ้าเราฝึกกิจกรรมในห้าห้องนี้ให้ถูกต้องและเหมาะสม เราก็จะมีนิสัยที่ดีแล้วก็เป็นคนดี
คือมีวินัยเคารพและอดทน เป็นคนที่มีนิสัยดีตลอดชีวิตครับ
ตอนนี้หนูเริ่มหนาวแล้วไปพักชมละครกันดีกว่านะคะ
ไปชมละครกันเลย
อ้าวมากันแล้วเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเอาข้าวของใครของมันแล้วไปนั่งที่โต๊ะเลยนะคะลูก วันนี้คุณแม่ขอนำเสนอข้าวผัดเบคอนแล้วก็ไข่ดาวด้วย ทานเยอะๆนะลูก
ว้าว น่าทานจังเลยนะคะคุณแม่
ถ้าไม่พอมาจากพี่แล้วนะพี่ทานไม่หมด
แม่ขอเบคอนกับไข่ได้ไหมคะ
พี่เปลี่ยนใจแล้วค่ะ พี่ไม่ให้ทานแล้วค่ะ
ไหนตะกี้นี้ยังบอกว่าให้เบคอนกับไข่อยู่เลย
พี่หมายถึงข้าวค่ะ
เอาของพี่กิ๊กก็ได้ โอ้ พี่กิ๊กกินหมดแล้วอ่ะ
ก็ก็พี่กิ๊กรู้นี่ค่ะว่าข้าวเนี่ยมันเป็นของตาย ส่วนเบคอนกับไข่เนี่ยเป็นของเป็น
อะไรคือของตายคืออะไรคะพี่กิ๊ก
ก็ข้าวเนี่ยมันเป็นของตาย เพราะมีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเบคอนกับไข่เนี่ยเป็นของเป็น เพราะว่ามีน้อยหมดแล้วอ่ะหมดเลยแบบนี้ไง
คุณแม่พี่กิ๊กกินของหนูค่ะหนูไม่ยอม
โหก็แต่พูดมากอยู่นั่นแหละไม่ยอมกินอ่ะ
อ่ะ
หนูไม่ยอม
เอาของคุณแม่ก็ได้ค่ะอ่ะคุณแม่ให้สองชิ้นเลยลูก
เย้
แล้วก็รีบทานเข้านะเดี๋ยวพี่กิ๊กจะแย่งอีก
โอเค คุณแม่คะค่ะแม่หนูขอเบคอน เยอะๆนะคะแล้วก็ไข่แดงสองฟองค่ะ
โอ้โหแม่ลินหนูอย่าเพิ่งพูดสิคะดูสิเต็มปากเลยอ่ะ ถ้าเดี๋ยวทานหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ทำเพิ่มให้แต่วันนี้ทุกคนต้องรีบทานแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งลุกไป นั่งลงก่อน ดูสิผักเหลือเต็มจานเลยอ่ะลูกไม่กินผักอีกแล้วอ่ะ
ก็ผักมันเหม็นเขียวนี่คะคุณแม่
ขมแล้วก็ไม่อร่อยด้วยค่ะ
เคี้ยวก็ยาก
แต่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะลูกมีทั้งวิตามินกากอาหารมันทำให้เราแข็งแรงร่างกายก็ไม่เจ็บป่วยบ่อยด้วยและที่สำคัญนะมันทำให้เราท้องไม่ผูกด้วย ทานคนละคำให้แม่ชื่นใจหน่อยนะ ดีมากลูก เอาอีกชิ้นไหม ไม่ทานผักกันอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองใหม่ละ วันนี้คุณแม่ขอนำเสนอเมนูพิเศษ ผัดซาฟารีเวิลด์
โอ้
สามสหายฟิอองเซ่
ว้าว
ชีสซี่อาบแดด
โอ้
และก็ไก่ฟินาเล่
โห น่าทานจังเลยค่ะคุณแม่ มันทำมาจากอะไรคะคุณแม่ หอมหอม
คุณแม่ขออุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวทานให้เสร็จแล้วคุณแม่จะเฉลยทีหลัง
โหยตอนนี้จะทำมาจากอะไรก็ไม่สนแล้วล่ะค่ะรีบลงมือกันเลยดีกว่าท้องกิ๊กกันร้องถึงบ้านข้างอยู่แล้ว คุณแม่คะพรุ่งนี้คุณแม่ทำกับข้าวแบบนี้อีกได้ไหมคะอร่อยมากเลยค่ะกิ๊กชอบ
หืม
หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ สรุปว่าสามอย่างนี้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ทั้งสามจานนี้นะคะคุณแม่ก็ทำมาจากผักค่ะหมด
ผัก
ก็ใช่นะสิคะ ทำมาจากผักหมดเลย เนี่ยคุณแม่เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะคะแล้วก็ทำหน้าตาให้มันไม่เหมือนผักไงคะอืม
โห แล้วทำไมมันไม่เหม็นเขียวไม่ขมแล้วก็ไม่ฉุนเลยล่ะคะ
ที่หนูกินไปหนูยังไม่รู้เลยค่ะเนี่ยว่ามันเป็นผัก
ผักอ่ะมันไม่ได้เหม็นเขียวหรือว่าขมทุกชนิดนะลูก เวลาลูกทานข้าวอะค่ะทานอาหารอะไรก็ตามถ้าลูกเห็นผักอ่ะคุณแม่อยากให้หนูอ่ะลองทานเข้าไปด้วย ช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะฝืนๆนิดนึงแต่ถ้าเราทานบ่อยๆจนคุ้นน่ะมันก็จะอร่อยนะคะลูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ผักอ่ะมันจะทำให้ลูกของแม่แข็งแรงไม่ป่วยง่ายนะคะคุณแม่จะได้ไม่ต้องพาไปหาหมอบ่อยๆไงคะลูกเปลืองค่ายา
โหยที่แท้คุณแม่ก็กลัวเสียเงินนี่เองอะ
ล้อเล่นนะคะ ที่เราอ่ะต้องทานข้าวทุกวันอ่ะเพราะว่าร่างกายของเราอ่ะต้องการสิ่งที่มีประโยชน์เพื่อที่จะได้เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มีพลังไงคะลูกถ้าเราทานแต่ของที่ไม่มีประโยชน์อ่ะแล้วร่างกายเราจะเจริญเติบโตได้ไงอะคะ ยังไงเนี่ยลูกๆอ่ะก็ต้องทานผักกันเยอะๆนะคะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ กิ๊กจะพยายามทานผักให้เยอะๆค่ะ แต่ว่าคุณแม่ต้องทำแบบนี้มาอีกเยอะๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กิ๊กชอบ
หนูก็ชอบค่ะ พรุ่งนี้เอาอีกนะคะ หนูก็ชอบค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่มไข่ดาวกับเบคอนได้ไหมคะ
อืมได้สิจ้าลูก อ่ะ ช่วยกันเก็บจานนะคะ วันนี้เวรใครเอ่ย
เรื่องความเป็นระเบียบวินัยเราต้องฝึกจากที่บ้าน
แล้วก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆถึงสิ่งโตๆใหญ่ๆเลย
แล้วก็ฝึกจากเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ
แล้วพอทำบ่อยๆ มันก็จะตื่นได้เองโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบนอนดึก แล้วเราก็จะตื่นตอนเช้าเราก็จะตื่นสาย แล้วก็ขี้เกียจไปเรียนขี้เกียจไปทำงานค่ะ
เราจะเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ไม่ตรงเวลา
ถ้านอนไม่ตรงเวลาก็จะกินไม่ตรงเวลา
ก็จะเรียนไม่ตรงเวลาทำงานไม่ตรงเวลา
ก็จะทำการบ้านไม่เป็นเวลาอาบน้ำไม่เป็นเวลา
แล้วก็จะหมดเวลา ก็รายการจะหมดเวลาไง
อ๋อ สรุปง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าเราอยากจะมีนิสัยที่ดี มีวินัย มีความอดทน ก็ต้องเริ่มฝึกจากที่บ้านค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราห้าคนได้ใหม่คราวหน้าค่ะ ในรายการปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติการ
การ
การ
กุ๊กกิ๊ก into the room
กุ๊กกิ๊ก into the room สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พบกับอาหมออีกครั้งนะคะ ในช่วงข้อคิดสะกิดใจกับการสร้างนิสัยที่ดีให้ลูกคุณนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นตอนที่ จะควบสองตอนนะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องราวที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ในการที่จะเข้าใจเขา ตอนเกี่ยวกับเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ กับเด็กที่แสดงออกมากเกินไปนะหรือว่า overacting หรือว่าล้นหรือว่าดราม่ามากๆนะคะ สำหรับในตอนหลังนี่จะเก็บไว้พูดในตอนหน้านะคะ เรามาฟังเรื่องของเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกก่อนนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยคงจะมีความกังวลใจ ถ้าเวลาที่ลูกของตัวเองเนี่ยไปที่ไหน ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าพูด เจอใครก็ ยืนหลบอยู่หลังคุณแม่คุณพ่อนะคะ ใครเขาจะทักจะทายหน่อยก็จะกลัวแล้วก็อาย หรือแม้แต่ว่าจะไม่กล้าสบตาสบ ใบหน้ากับใครนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาที่โรงเรียนนะคะคืออยู่โรงเรียนแล้วเนี่ยไม่คุยนะคะหรือว่าไม่ไม่กล้าที่จะแสดงออกหน้าชั้น เวลามีงานประจำงานเวทีก็ไม่เคยขึ้นเวที หรือถ้าขึ้นไปก็ร้องไห้ นะคะ ลักษณะของเด็กเหล่านี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเด็กที่มีความกังวลใจ มีความขี้กลัวนะคะในตัวเองตั้งแต่เล็กๆ ส่วนหนึ่งคือเป็นตัวเด็กเองนะคะ มีเด็กหลายคนที่เกิดมาเป็นเช่นนั้นนะคะคือมีความลำบากนะคะในการที่จะค่อยๆปรับตัวเองเพื่อให้ชินต่อสิ่งแวดล้อมที่ใหม่ของเขาอันนี้เป็นลักษณะของเขาเลยนะคะซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ลูกแบบนี้คุณพ่อแม่ต้องเข้าใจเขาแล้วค่อยๆปรับพฤติกรรมให้เขาคือให้เขาเผชิญกับสิ่งที่เขาแปลกใหม่เนี่ยทีละน้อยทีละน้อยตามวัยที่เหมาะสม นี้ถ้าเกิดเป็นเด็กที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้เด็กเนี่ยจะเรียนรู้ในการที่จะ สัมผัสหรือว่าปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เขาไม่คุ้นเคยเนี่ยได้ทีละน้อยตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเด็กประมาณ สองสาม ขวบนะคะพอคุณพ่อคุณแม่พาไปเดินที่ไหน แล้วก็พบคนแปลกหน้าถ้าเด็กขี้กลัวเนี่ยเวลาเจอคนไม่รู้จักก็จะหลบใช่ไหมคะไม่คุยด้วยหันหน้า หลบแล้วก็หันหันหรือว่าหลบตัวมาอยู่คุณหลังหลังคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะแสดงว่าลูกเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมในตอนนั้นงั้นคุณพ่อแม่ก็ควรจะต้องค่อยๆให้เขาเผชิญนะเช่นจับเขาออกมานะออกมาเผชิญแล้วก็อาจจะทักทายกับคนไม่รู้จักเนี่ยสักเล็กน้อยก่อนแล้วก็ค่อยจากไป นะคะคงไม่ถึงกับขั้นที่ว่าจะตีเขาเลยหรือว่า เอาเขาหลบไปนะคะตามที่เขาไม่ชอบเพราะทั้งสองอย่างนี้จะทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้รับการฝึกหรือเกิดความเครียดได้ ในเด็กบางคนนะคะที่ไม่ได้มีลักษณะของการกังวลหรือการปรับตัวยากมาตั้งแต่เล็กนะคะแต่เมื่อไปเจอเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่เขารู้สึกตกใจหรือรู้สึกกลัวยกตัวอย่างเช่นไปโรงเรียนไป เจอคุณครูที่ดุมากๆหรือไปเจอเพื่อนที่แกล้งมากๆแล้วทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกกลัวนะคะหรือ อกสั่นขวัญแขวนขึ้นมานะคะเกิดเป็นความไม่มั่นใจในตัวเองอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดูรุนแรงเขาไปหน่อยทำให้เขาปรับตัวไม่ได้แล้วก็จะเก็บอันนั้นมาเป็นความเครียดนะคะแล้วก็ กลายเป็นว่าไม่กล้าแสดงออกหลายๆอย่างหากคุณพ่อคุณแม่พบประเด็นเหล่านี้นะคะสามารถรีบแก้ไขได้นะคะเช่นเขาอาจจะกลับมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีเรื่องบางอย่างที่เขาไปเจอมาวันนี้แล้วไม่สบายใจหรือแม้แต่ถ้าเขาไม่กล้าเล่าเนี่ยแต่คุณพ่อแม่สังเกตได้ว่าวันนี้ดูลูกหงอยไปซึมไปนะคะก็อาจจะค่อยๆถามเขาดูว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้เด็กที่ไม่ได้เคยมีปัญหาเรื่อง ความไม่กล้าแสดงออกแล้วอยู่ดีๆเนี่ยกลับมาเป็น ต้องดูว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ไปกระทบกระเทือนใจเขามากๆแล้วทำให้เขาเกิดเช่นนั้นหรือเปล่า เช่นเดียวกันนะคะในบ้านเองเนี่ยนะคะคือคุณพ่อคุณแม่หรือคนเลี้ยงดูเองในบ้านก็มีส่วนเหมือนกันในทำให้เด็กเนี่ยกังวลหรือกลัวแล้วไม่กล้าแสดงออกยกตัวอย่างเช่นถ้าถูกเตือนหรือถูกดุมากๆนะคะในบ้านนะคะเช่นหรือขู่มากๆขู่ว่าห้ามทำนั่นทำนี่เด็กก็จะรู้สึกว่าไม่กล้าทำอะไรเพราะถ้าทำไปแล้วเดี๋ยวจะถูกดุหรือถูกตำหนิ หรือมีพี่มีน้องหรือมีใครบางคนที่กล้าแสดงออกมากๆแต่ตัวเขาเนี่ยรู้สึกเป็นปมด้อยเขาสู้ไม่ได้นะคะถ้ามีอย่างนี้อยู่เนี่ยจะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยดูเด่นขึ้นมาแล้วตัวเด็กคนที่ไม่กล้าแสดงก็จะรู้สึกว่าถอยลงเรื่อยๆถ้าเห็นประเด็นนี้ก็ต้องรีบช่วยกันแก้ไขนะคะด้วยการ cheer up นะหมอเรียกว่า cheer up ก็คือพยายามจูงใจนะคะให้เด็กคนที่ไม่กล้าแสดงออกเนี่ยได้แสดงออกบ้าง การที่เด็กๆเนี่ยนะคะได้ถูกฝึกฝนนะคะให้มีความกล้าแสดงออกบ้างนะคะตามวัยมันก็จะส่งผลที่ดีนะคะในการที่ทำให้เขาเนี่ยมีบุคลิกภาพบางอย่างที่ ดูน่ารักใช่ไหมคะหรือว่าดูน่าสนใจ แล้วก็ในบางเรื่องถ้าเขามีความสามารถเนี่ยแล้วเขากล้าที่จะนำเสนอออกมามันก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้นเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ถ้าตรงข้ามใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกหรือกลัว สิ่งที่เขารู้มาดีๆหรือเป็นความสามารถพิเศษเขาเขาอาจจะไม่กล้าออกมานำเสนอ ทำให้ขาดโอกาสตรงนี้ไปนะคะถ้าพูดถึงในที่ทำงานด้วยกันเนี่ยผู้ใหญ่หลายคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะทั้งทั้งที่ทำงานเก่งพวกนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องการโปรโมชั่นใช่ไหมคะอาจจะไม่ได้ค่อยได้รับการ แต่งตั้งหรือดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นเพราะเขาไม่ค่อยแสดงออกถึงความคิดดีๆของเขาหรือการแสดงหรือสิ่งที่เขาทำได้ดีๆนะฮะ แต่ก็หมอคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะคะในการที่เด็กคนหนึ่งไม่กล้าแสดงออกเนี่ยแล้วจะทำให้เสียบุคลิกภาพหรือทำให้มีปัญหาต่อไปเพียงแต่ว่าความสมบูรณ์แบบนะคะหรือความที่จะทำให้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีๆเนี่ยก็อาจจะลดลงไปบ้างแต่ในทาง ชีวิตจริงนะคะเราก็มีคนที่เขาไม่กล้าแสดงออกในที่สาธารณะเนี่ยมากมายนะคะแต่พออยู่กันในกลุ่มเล็กๆนะคะในกลุ่มที่ทำงานกลุ่มที่คุ้นเคยก็สามารถทำงานร่วมกันได้หรือว่า สามารถผลิตนะคะผลงานอะไรบางอย่างร่วมกันได้อย่างมีความสุขเช่นกัน อย่าลืมนะคะนิสัยที่ดีสามารถสร้างขึ้นได้และนิสัยที่ไม่ดีก็สามารถแก้ไขได้นะคะผ่านการศึกษาธรรมะเรื่องห้าห้องแห่งชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว หากมีคำถามใดๆนะคะที่สงสัยเกี่ยวข้องกับเด็กและวัยรุ่นก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกับหมอครั้งต่อไปคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้นั้นมีความรักที่ตรงนี้มีความผูกพัน เหมือนทุกวัน ใจส่งถึงกันตลอดไป ที่ตรงนี้นั้นมีความรักที่ตรงนี้มีความผูกพัน เหมือนกลางวันที่มีตะวันทอแสงตลอดไป ที่ตรงนี้นั้นมีความรักที่ตรงนี้มีความผูกพัน เหมือนทุกวัน ใจส่งถึงกันตลอดไป